สนับสนุน channel Tid-Gunpla อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla นะครับ วันนี้เราก็จะมาพบกันนะครับในทุกๆต้นเดือนนะฮะก็คือรายการ Gunpla Line Up นะฮะกันพลาออกใหม่ครับสำหรับเดือนนี้จะเป็นเดือนพฤษภาคม 2560 นะฮะก็จะมีออกหลายตัวนะฮะแล้วก็จะมีตัวเด่นๆมีมากกว่าเดือนที่แล้วนะที่ออกมาแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะครับผมโอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับสำหรับตัวแรกนะครับก็จะมาจากซีรีส์กันดั้มBuild Fighter นะฮะ Amazing Ready นะฮะก็คือ HGBF 1:144 นะครับ Gundam Chevers Lista นะฮะถ้าอ่านผิดนะฮะก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ดูทรงแล้วนะครับ ก็น่าจะมา เป็นของเมจินนะขอเดาๆนะฮะว่าเป็นของเมจิน เพราะว่าทรงมันคล้ายๆกันนะฮะถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยเพราะผมไม่ได้ดู Gundam Build Fighter Amazing Ready นะฮะ ตรงนี้ก็จะมาในโทนเทา จะมาในโทนสีดำทองนะฮะ ซึ่งทองเพื่อนๆก็คงรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นทองเทียนพรรษานะตามที่แซวๆกันไปนะฮะ เอกลักษณ์นะครับก็คือการนำปีกนะฮะทั้งสองข้างนะครับมาประกอบเป็นดาบยักษ์ได้นะคล้ายๆของโคโตบุกิยะเลยนะครับ โอเคสำหรับตัวนี้ก็สวยงามนะฮะแล้วก็คิดว่าน่าจะมีรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันแน่นอนเลยครับผม เรามาดูกันที่ตัวต่อไปนะฮะ จะมาจากซีรีส์ Mobile Suit Zeta Gundam นะฮะ ก็คือ HGUC 1:144 นะครับ RMS-154 บาแซมครับผม รู้สึกว่าตัวนี้สำหรับสาวกของ UC นะฮะ ก็ รู้สึกว่าจะรอติดตามเจ้าตัวนี้กันมากเลยทีเดียวนะฮะ ตามที่เห็นในกระแสนะครับ จุดขยับนะฮะ ก็น่าจะเหมือนกับZeta Evolution Project นะฮะ ที่ทำออกมากล่องก่อนหน้านี้นะฮะ พอดูจาก การมีภาพโปรโมทนะฮะที่คู่กับตัวเซต้าแล้วนะฮะ ตัวหน้าอกนะฮะก็ คล้ายๆกันนะฮะทรงเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงจุดขยับที่ขยับแขนอะไรได้มากกว่าเดิมนะฮะคิดว่าตัวนี้ก็น่าจะแยกสีมาดีนะฮะแล้วก็ น่าจะมีรีวิวด้วยเช่นกันนะครับผม ตัวต่อไปนะฮะอันนี้มาคู่เลยนะฮะก็ยังมาอย่างต่อเนื่องเหมือนจะมาทุกๆเดือนเลยนะฮะสำหรับน้องหมีของเรานะฮะอันนี้จะมาเป็นแบบแนวถือป้ายนะฮะแล้วก็เอาไปเขียนกันได้นะว่าอยากจะเขียนเป็นป้ายว่าอะไรนะฮะมาทั้งสองสีนะฮะสีเทาแล้วก็สีส้มนะฮะ HGPG นะฮะ1:144นะครับ Petty G Guy Surfacer Gray and Placard นะฮะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Orange and Placard เช่นกันนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นตัวเล็กๆเอามาให้เราสะสมกันเล่นนะฮะ น่าจะเด่นที่ตัวหน้ามากกว่านะที่จะมาเป็น ฟูมินะกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง <laughs> จำชื่อไม่ได้จริงๆว่าชื่ออะไรแกงโกะมั้ง น่าจะใช่นะ โอเคสำหรับตัวหมีก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีแค่นี้แหละครับ เรามาดูกันที่ตัวต่อไปนะฮะ SD Legend BB นะครับ Mark 3 ไดโชกุนครับตัวนี้ก็ สำหรับซีรีส์ของSD Legend BB เนี่ยเขาก็จะแยกนะฮะเป็นของตัวเองมีเนื้อเรื่องเป็นของตัวเองต่างๆซึ่งเนื้อเรื่องเนื้อหานี่เยอะมากนะฮะ ไว้ถ้ามีโอกาส อาจจะทำข้อมูลมาให้ดูนะครับแต่มันเยอะจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับแล้วก็ราคาก็ใช่ย่อยนะฮะ ประมาณ 1,800 เยนนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีการเปลี่ยนร่างนะฮะอาวุธที่เยอะนะครับแล้วก็ ชิ้นส่วนนะที่คิดว่าน่าจะเยอะเช่นกันนะครับและแน่นอนครับเป็นไดโชกุนมันน่าจะมีอะไร มันน่าจะมีลูกเล่นให้เราเล่นได้เยอะแยะเลยนะฮะตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะได้รีวิวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวก็มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน ตัวต่อมาครับจากซีรีส์ Thunderbolt นะฮะตามติด Gundam Atlas กันมาเลยทีเดียวนะฮะสำหรับ High Grade 1:144 ครับ RX 79 นะฮะ Gundam Ground Type S นะฮะราคา 1,800 เยนครับ ซึ่งตัวนี้เรียกว่า น่าอิจฉาเลยแหละเพราะว่าของก็เยอะนะฮะทรงก็สวยนะครับ แล้วก็เป็นหุ่นรุ่นเขาเรียกว่าอะไรดีเป็น mass product นะก็คือรุ่นผลิตจำนวนมากนะฮะแต่ว่ารูปทรงแล้วก็อาวุธของแถมที่ให้มาอย่างนี้ครับมันเหมือนแบบเป็นตัวหลักได้เลยนะเนี่ย ผมชอบ backpack มากเลย backpack มันมีท่อ6ไอพ่นเลย แล้วก็อาวุธก็มี beam Javelin นะฮะมี beam saber นะฮะที่เป็น part ใสมาให้ด้วยอีกต่างหาก โอเคตัวนี้ก็น่าจะมีรีวิวเช่นกันครับผม อันต่อมานะฮะไม่ใช่กันพลานะฮะจะเป็น Figure Life Bus นะฮะฟูมินะโฮชิโนะนะครับ Ending Theme Version ราคาก็ 1,000 น่าจะ 1,500 เยนนะครับ ตัวนี้ถ้าขายดีลุง Bandai ก็ย้อมมาเรื่อยๆอย่างที่เราเห็นนะฮะแต่ว่าดูจากรูปที่มีก่อนหน้านะครับพวกลายของชุดว่ายน้ำเนี่ยน่าจะเป็นสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้ ก็ถ้าไปใครเป็นสาวกของฟูมินาก็ซื้อเลยครับไม่ต้องคิดมากนะฮะสำหรับเดือนนี้นะฮะก็จะมีทั้งหมด6แบบนะฮะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็สำรองเงินนะฮะแล้วก็วางแผนในการซื้อได้เลยนะฮะว่า เราชอบตัวไหนนะครับผม แล้วก็เร็วนี้นะครับทาง channel ผมเนี่ยก็จะครบ 10,000 แล้ว เราก็อาจจะนะฮะมีข่าวดีมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะฮะภายในเดือนพฤษภาคมซึ่งภายในเดือนพฤษภาคมเพื่อนๆอาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะสำหรับ channel ของผมก็เป็นได้นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ